สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเสนอเป็นผลไม้แปลกชนิดหนึ่งฮะ ชื่อว่าลูกไหนนะหรือลูกพรุนหรือลูกพลัมนะคุณผู้ชม ลักษณะผลก็จะเป็นอย่างนี้จะคล้ายแอปเปิลนะนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่เลยหลายๆคนจะนิยมรับประทานกันนะนี่เลย ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ นี่เลยลักษณะข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ จะคล้ายแอปเปิลเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับแต่เม็ดเขาจะออกแบนๆเนาะเม็ดของเขาเดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดด้วยนะคุณผู้ชมนี่เลย ซึ่งผมซื้อมาจากตลาดผลไม้นั่นเองนะเขาขายลูกละห้าบาทนั่นเองนะ ถือว่าถูกนะนี่เลยลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณทางสมุนไพรกันเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างเนาะคุณผู้ชม ลูกไหนถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างที่จะสูงนะจึงมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากเลยนะซึ่งมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงสมองและความจำนะฮะ บำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีนะฮะลูกไหนนะผมถึงมีสรรพคุณและประโยชน์ดีก็จริงแต่ไม่ควรรับประทาน มากจนเกินไปนะคุณผู้ชมเพราะอาจทำให้เกิดกรดออกซาลิก กลายเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้นะฮะท่านผู้ชม และยังทำให้ปวดท้องท้องเสียได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมก็ เป็นทั้งผลไม้ที่มีสรรพคุณที่ดีพอสมควรแต่ไม่ควรรับประทานมากจนเกินไปนะคุณผู้ชมนี่เลย อาจทำให้เกิดกรดออกซาลิกได้เนาะคุณผู้ชมและกลายเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้นั่นเองก็เวลารับประทานผลไม้ชนิดนี้เราควรระวังด้วยนะฮะนี่เลยกินพออิ่มก็พอพอหายอยากก็พอนะคุณผู้ชมนี่เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลไม้แปลกนะผลไม้ลูกไหนนะคุณผู้ชมชื่อแปลกมากนะฮะลูกไหนหรือลูกพรุนลูกพลัมนะคุณผู้ชม จะเรียกได้สามชื่อแบบนี้นะฮะ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะประมาณสามชื่อนี้นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมนี่ครับ ลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ต้นผมไม่เคยเจอนะฮะให้ท่านผู้ชมไปศึกษาต้นเอาเองนะคุณผู้ชมว่าลักษณะต้นของเขาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมซึ่งผมไม่ได้ถ่ายมาเนาะผมไปซื้อมานั่นเองนะคุณผู้ชมผลไม้ <laughs> นะครับ ก็โอเคแล้วผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะสวัสดีผมขอตัวลาไปก่อนกับผลไม้แปลกของเรานะครับผมและเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ